สบายดีทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องบ่าวลาวเหนืออินดี้กันอีกแล้วนะครับ ทุกคน เนี่ยผมอยู่ตรงที่ป้ายนี้นะครับ มันเป็นห้างอีหยังนี่แหละครับ ผมได้มาเห็นนะทุกคน ก็อยู่หน้าถนนใหญ่นี่แหละครับ แบบใหญ่มากทุกคน ใหญ่อีหลีนะครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเส้นทางเข้าหน้าห้างนะครับ เดี๋ยวห้างก็จะลึกเข้าไปอยู่ข้างในนะครับ นี่ทุกคน บรรยากาศนะครับ โอ้ย กว้างมากนะครับ เส้นทางรถก็ใหญ่มากเลยนะครับ ที่น้องบ่าวลาวเหนืออินดี้ได้มาเจอตรงนี้นะครับ ได้มาเห็นนะครับ แต่ว่าก็อยากเอาคลิปนี้นะครับ เอาไปฝากชาวลาวนะครับ หรือว่าเอาไปฝากคนลาวทางบ้านหรือทางประเทศนะครับ นี่ความงามความสวยนะครับ คนไทยเขาเคยมาหรือยังนะครับ ห้างนี้นะครับ หรือว่ายังไม่เคยมานะครับ น้องบ่าวลาวเหนืออินดี้นะครับ ก็จะพามาเดินเล่นนะครับ พามาเดินชมมาเดินดูก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ข้างในนะครับ นี่ทุกคน แบบรถนี่คือแบบจอดเยอะมากเลยนะครับ ก็จะเป็นเต็นท์รถแบบนี้นะครับ ที่เขาจะจอดตรงนี้กันนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเดินลัดตรงนี้ไปเลยนะครับ แต่ว่าบรรยากาศนี่คือแบบร้อนมากเลยนะทุกคน ร้อนอีหลีนะครับ เนี่ยครับ ก็มีหลายนะมากเลยนะครับ รถที่มาจอดมาเดินห้างกันอะไรแบบนี้เนาะ นี่ครับทุกคน ที่เราได้มาเห็นนะครับ นี่ครับ ป้ายโฆษณาขนาดใหญ่นะครับ มหึมามากเลยนะครับ แล้วก็ยังมีเป็นหน้าจอด้วยนะ ตรงนั้นนะครับ เปลี่ยนภาพไปเปลี่ยนภาพมานะครับ แล้วก็เป็นสถานที่จอดรถนะครับ ซิกแซกมากนะครับ ผมก็ยังจะเดินไปยังไม่ถูกเลยทุกคนว่าจะเดินไปเส้นไหนดีนะครับ เนี่ยทุกคน อยู่ในประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็คือแบบอยู่เขตนอกกรุงเทพนะครับ ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะ คำว่าอยู่ในตัวเมืองใช่ไหมครับ เราก็จะเห็นเป็นตึกสูงๆใช่ไหมครับ แต่นี้ยังไม่มีนะครับ เพราะว่าผมอยู่ข้างนอกนะครับ เนี่ยบรรยากาศทุกคนนะ ร้อนนะ ตอนนี้มัน 11 โมงกว่าๆแล้วทุกคนนะ เหลือเกือบตอนเที่ยงนะครับ รถจอดเยอะมากเลยนะครับ มีแต่รถหรูๆงามๆนะครับ นี่ครับ ขนาดอยู่ข้างนอกนะครับ ยังเป็นลานจอดรถ เขายังเป็นทำร่มเรือทำเป็นหลังคานะครับ ให้รถยนต์ ให้ลูกค้าเขามาช้อปปิ้งซื้อของอยู่ในห้างนะครับ นี่เลยนะครับ เทียบเยอะมากเลยนะครับ ที่เราได้มาเห็นแบบนี้นะครับ ผมว่าน่าจะเข้าไปข้างในน่าจะเย็นมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแอร์อะไรประมาณนี้เนาะ ครับทุกคน สิ่งที่เราได้มาเห็นวันนี้นะครับ โอ้โห ทุกคน นี่เป็นสถานที่รถจอดอะไรก็ไม่รู้นะ มันเป็นที่เป็นเข็มปักหมุดแบบนี้นะ หรือว่ามันเป็นเฉพาะรถที่จอดอยู่ในห้างนี้หรอครับ ครับทุกคน ร้อนมากทุกคน เราจะลุ้นด้วยกันนะว่าเข้าไปข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ พอเรามาดูข้างนอกทุกคน ร้อนมากครับ แต่ข้างหน้านะห้างนี้ก็จะมีเป็นน้ำพุนะครับ น้ำพุแบบเล็กๆนะครับ แบบมันดูแบบสดชื่นนะครับ ดูแบบส้มชื้นอยู่ในหน้าห้างนะทุกคน ที่เราได้มาเห็นวันนี้นะครับ ครับ พอมีเป็นสถานที่จอดรถนะครับ หรือว่า แบบนี้นะครับ เป็นร่มหลังคาให้รถนะครับ ที่เขามาจอดอะไรแบบนี้นะ ก็แบบสะดวกสบายนะครับเขาแยกอย่างละเอียดนะ ผมลองสังเกตดูนะครับ แต่ละโซนที่เขาจอดรถนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับ ว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่าอันเนี้ย แบบว่าคนที่มีอายุนะครับ ผู้สูงอายุนะครับ หรือว่า คนที่ ถือผ้าอยู่หรือว่าคนที่มีเด็กน้อยนะครับเขาก็จะให้จอดเป็นห้องฉุกเฉินอะไรแบบนี้นะครับนี่ครับคนจะเป็นสถานที่แบบแสงสีเขียวนะครับ คนไทยแบบเขาแยกอย่างละเอียดนะถ้าเป็นสถานที่แบบจอดรถธรรมดาและทั่วไปก็จะเหมือนแบบข้างหน้าเราที่ สิ่งที่เราเห็นนะครับเนี่ยครับ เขาจะแยกแบบนี้นะ เอออย่างคนไทยนี่แบบ เก่งจริงนะเรื่องแบบ ระบบระเบียบมันต้องให้มีอะไรแบบนี้เนาะ คือแบบเขาจัดอย่างเรียบร้อยนะครับนี่ครับแล้วก็จะมีเป็นป้ายบอกทางว่าลูกศรว่าสีไปนู่นไปนี่ไปได้หรือไปไม่ได้นะครับจะประมาณนี้นะทุกคนครับนี่ครับ นี่ครับหน้าห้างนะแล้วเป็น อันนี้ผมว่าน่าจะเป็น รถเกี่ยวกับมาจอดอยู่ในห้างนะครับ หน้าห้างนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะมันขึ้นชื่อกับในห้างเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคน นะครับถ้าทุกคนหรือว่าคนไทยเขารู้ข้อมูลอะไรก็สามารถบอกผมได้นะครับ บางครั้งอ่ะผมก็ไม่รู้นะทุกคนว่าผมก็เป็นคนลาวเนาะหนึ่งเนาะ คือสองมาผมก็ ไม่ค่อยแบบ เก่งเรื่องแบบสถานที่จอดรถอะไรแบบนี้นะครับคนครับ นะครับ ก็จะเป็นล็อกเป็นอะไรแบบนี้กันนะครับ นี่ทุกคน รถนี่มีแต่แบบคันรถหรูๆงามๆนะครับ ที่มาจอดอยู่แถวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูข้างในกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะ แต่ผมก็ว่าแสงไฟกล้องผมอ่ะมันไม่ได้นะทุกคนครับ มันดูแบบยับยับมากเลยนะห้างนี้มันดูกว้างและดูใหญ่มากเลยนะครับทุกคน ใหญ่กว้างมากนะครับ แต่ว่าหลายชั้นไม่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ จะมีไม่ต่ำกว่า5ชั้นนะ แต่ว่าดูหน้าห้างนี่คือแบบกว้างขวางมากนะครับ มีแต่เป็นสถานที่แบบ รถจอดที่แบบว่า เยอะมากครับเนี่ยครับ เนี่ยน้ำตกนะครับ ถ้าว่าเราเข้าไปข้างในดูแบบน่าจะเย็นมากนะครับ บรรยากาศนะทุกคน ห้างสวยนะครับ คนไทยนี่ผมบอกเลยว่า 100% นะครับ คนไทยเขาจะชอบเดินห้างกันนะครับ เพราะมันสะดวกมันสบายด้วยนะครับ แล้วมันก็เย็นด้วยนะครับ มันไม่ได้ร้อนนะครับ นี่แหละทุกคน มีรถมาเยอะนะ มีมาเยอะมากเลย เพราะตรงนี้มันก็ติดถนนใหญ่นะครับ นี่ครับ ผมเคยไปนะ ผมเคยไปเดินอยู่ในห้างเซ็นทรัล เรียกว่าไงนะ เซ็นทรัล เซ็นเตอร์อะไรนี่แหละเซ็นทรัลเซ็นเตอร์ อยู่เวียงจันทน์นะแต่แบบเงียบมากเลยนะ คนนี่แทบจะไม่ค่อยมีเลยนะทุกคนตอนนั้นที่ผมเข้าไปนะครับ เนี่ยเราได้เข้ามาดูนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันว่ามันมีอะไรบ้างส่วนมากก็จะเป็นของขายมากกว่าเนาะ หรือว่าเป็นอาหารการกินอะไรแบบนี้นะครับอยู่ในห้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคน เข้าไปเดินดูนิดนึงนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะ เย็นนะทุกคนเราเข้ามาแค่ตรงนี้ยังเย็นแล้ว นะครับ เราเดินเข้ามาข้างในก็จะมี รถทุกคนเนี่ยครับ น่าจะเป็นยี่ห้อไฟฟ้านะครับเนี่ย โอ้โหทุกคนข้างในในห้างนะครับยังมีเป็นรถไฟฟ้าขายนะครับ เย็นมากเลยทุกคน เนี่ยมีรถหรูๆงามๆแบบนี้นะครับ โอ้ยทุกคนสเปครถรุ่นใหม่นะครับ น่าจะเป็นยี่ห้อคนไหลกับเป็นยี่ห้ออะไรเราก็ไม่รู้เนาะ เฮ้ยทุกคน อัศจรรย์มากเลยนะครับขนาดอยู่ในห้างยังมีรถขายนะครับ สวยมากทุกคน เนี่ยมีอยู่4คันนะครับตรงนี้นะครับ ขนาดเข้ามาข้างในนะครับยังมีเป็นรถขายนะครับ ดูนะครับก็จะมีเป็นของขายนะครับของแบรนด์นะครับคน นะครับก็จะมีเป็นรถหรูๆแบบนี้นะครับส่วนมากนะครับ ก็ตกแต่งสวยเนาะ ทำเลนะทุกคนขายรถอยู่ในห้างนะทุกคนโอ้โหสุดยอดนะครับ ถ้าลูกค้าชอบหรือว่าถูกใจก็คือเอาไปเลยเนาะ อะไรประมาณนี้นะครับ บรรยากาศทุกคนแต่ว่าแสงไฟมันจะดูแบบหยับนิดนึงนะผมจะเดินออกแล้วทุกคนกลัวว่าทุกคนดูแล้วมันจะเจ็บตาปวดตานะครับแต่ว่าเราได้เห็นนะครับ นี่ไม่ได้แบบมีแค่ศูนย์รถอยู่ข้างนอกอย่างเดียวนะ มีอยู่ในห้างด้วยนะครับที่เขาเอารถมา โชว์มาตัดขายนะครับนี่ครับ แต่ว่า ผมถ่ายคลิปอยู่ในห้างไม่ได้ทุกคนเพราะว่า แสงไฟมันไม่ได้เนาะ โอ้ยช้อปปิ้งทุกคนครับช้อปปิ้งซื้อรถได้เลยทุกคนครับ อยู่ในประเทศไทยนะขนาดข้างในห้างยังมีรถขายนะครับ อัศจรรย์จริงๆเนาะเป็นรถไฟฟ้าด้วยทุกคน นะครับขนาดอยู่ที่ประเทศไทยนี่ปี 2025 นี้ ปี 2025 นี้คนไทยเขาฮิตรถไฟฟ้ากันเยอะมากเพราะว่า มันก็ สิ่งแวดล้อมก็ช่วยได้เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็รถยนต์อยู่ที่ประเทศไทยก็เยอะมากด้วยนะครับ สิ่งที่เราได้มาเห็นเราได้มาเจอนะครับวันนี้นะครับ นี่ครับผมจะพาเดินดูข้างในให้ทั่วนะแต่ว่า ถ่ายคลิปไปแล้วทุกคนมันดูแล้วมันจะ รำคาญเนาะแล้วก็ดูแบบปวดตาอะไรแบบนี้เนาะผมก็เลยแบบไม่เดินดีกว่าพอเข้าไปนิดนึงก็เห็นมีรถแล้วทุกคน แล้วก็เราได้เห็นแบบบรรยากาศหน้าห้างเนาะหรือว่าในห้างก็รู้สึกแบบมันใหญ่โตมากครับแล้วก็มีแต่ รถจอดนะทุกคนนี่ครับ ขนาดรถจอดนะครับยังมีเป็นหลังคานะครับทางเป็นหลังคาให้มันนะครับ ดูแบบสวยงามนะครับนี่ครับ รถก็ยังไปตากแดดนะทุกคนยังอยู่ในร่มนะครับนี่ อยู่ในไทยนะครับอยู่ในประเทศไทยนะครับ สถานที่กว้างขวางนะครับ ร่มเย็นชุ่มชื้นมากครับทุกคน โอ้ย ร่มเย็นมากเลยนะครับ คลิปนี้นะครับ น้องบ่าวลาวเหนืออินดี้นะครับ ก็จะขอลาไปก่อนนะครับ ก็พามาชมความรู้ความงามนะครับ หรือพามาเที่ยวในห้างนะครับ แต่ว่าเดินเข้าไปไม่ได้เยอะมากเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีหรือสบายดีทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับ